ปฏิสันถารสองประการ ปฏิสันถารแปลว่าการต้อนรับ หมายถึง การต้อนรับ การรับรอง การทักทายปราศัยผู้มาเยือน มีสองประการ คือ หนึ่ง อามิตรปฏิสันถาร แปลว่า การต้อนรับด้วยอามิตร หรือการต้อนรับด้วยวัตถุสิ่งของ หมายถึง การต้อนรับแขกผู้มาเยือนด้วยสิ่งของ เช่น ต้อนรับด้วยน้ำดื่ม ต้อนรับด้วยข้าวปลาอาหาร หรือบางคราวเมื่อแขกจะจากไป ก็ยังมีขนมนมเนยเป็นของฝากติดไม้ติดมือไปด้วย อย่างนี้เรียกว่าอามิตรปฏิสันถาร สอง ธรรมปฏิสันถาร แปลว่าการต้อนรับโดยธรรม หรือการต้อนรับด้วยธรรม หมายถึงการต้อนรับด้วยมิตรไมตรีที่ดีงาม ช่วยเหลือสงเคราะห์ บรรเทาความเดือดร้อนให้ ช่วยบรรเทาข้อสงสัยให้ เป็นต้น หรือความหมายที่ยิ่งกว่านั้นก็คือ การต้อนรับด้วยการให้ธรรมะ เช่น สนทนาธรรม ช่วยบรรเทาอวิชชา ทำให้เกิดปัญญาแก่ผู้มาเยือน อย่างนี้เรียกว่าธรรมปฏิสันถาร การปฏิสันถารทั้งสองอย่างนั้น ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีงาม เป็นความดีที่ควรปฏิบัติทั้งสองอย่าง แต่เมื่อมุ่งเอาประโยชน์สูงสุด ธรรมปฏิสันถาร ในความหมายที่มุ่งปฏิสันถารด้วยธรรมะ ถือว่ามีประโยชน์มากกว่า